สวัสดีครับผมโค้ชนิวตันนะครับวันนี้นะครับมานำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ D-KOUT นะครับสำหรับท่านที่ประสบปัญหาเรื่องของโรคเกาต์นะครับปวดตามข้อนะครับกรดยูริกเกินนะครับไตเริ่มทำงานหนักขึ้นหรือบางทีมีภาวะไตเสื่อมไตวายแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ D-KOUT ได้นะครับ D-KOUT ดีต่อเราอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันก่อนนะครับสำหรับ3คลิปตัวอย่างของผู้ชมทางบ้านนะครับที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ D-KOUT กันมาแล้วครับไปชมกันเลยครับ
เป็นเกาต์ปวดข้อทรมาน
เป็นเกาต์ปวดข้อทรมาน ทำงานแทบไม่ได้
เป็นเก๊าท์ปวดข้อมันทรมานมากค่ะ
โอ้ย เป็นเกาต์ปวดข้อมันทรมานครับ กลางคืนนอนไม่ได้เลยครับ ปวดทั้งคืน ขาตาตุ่มบวมหมด ใส่รองเท้าแทบไม่ได้ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก คิดมากอยู่พักใหญ่ จะทำยังไงดี บางทีทำงานไม่ได้รายได้ก็หาย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ก็ได้ดีเกาสองกล่องนี้แหละครับ ผมกินอยู่1 เดือน อาการปวดผมหายไป ตุ่มที่ขามันก็ยุบลง ตอนนี้ทำงานได้แล้วครับ ใครที่เป็นเหมือนผม ลองหาดีเกามากินดูนะครับ
ทนไม่ไหวครับ ก็เลยสั่งดีเกามากิน2กล่อง อาการดีขึ้นมากเลยครับ ขับรถได้ อาการปวดข้อปวดอะไรก็หาย
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อดีเก๊ามากิน2กล่อง กินอยู่ประมาณสัก1เดือน อาการที่เคยปวดมันก็หายไป ตอนนี้ขับรถเองไปไหนมาไหนได้ ที่สำคัญไม่ต้องทนปวดเวลานอนกลางคืนอีกแล้ว ใครที่เป็นเหมือนฉัน ก็ลองหาดีเค้ามากินดูนะคะ
กลับมาตอนนี้ครับทุกท่านครับหลายคนหลังจากที่ดูคลิปของผู้ชมทางบ้านกันแล้วอยากที่จะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ดีเกากันแล้วใช่ไหมครับอยากรู้กันแล้วว่าราคาเท่าไหร่อยากรู้กันแล้วว่าปลอดภัยไหมมีอย.ไหมบอกกันก่อนครับดีเกานะครับผลิตภัณฑ์ของเราได้มาตรฐานอย.นะครับมีอย.นะครับแล้วก็ผลิตได้มาตรฐาน GMP นะครับสำหรับดีเกาของแท้นะครับต้องดูตรงนี้ครับจะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับซูมกันชัดๆนิดนึงครับบาร์โค้ดจะอยู่ตรงนี้ สั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับสิทธิ์นะครับในเงื่อนไขของบริษัท D Network Worldwide นะครับสามารถที่จะจำหน่ายของแท้ได้นะครับตัวแทนจำหน่ายจะต้องมีรหัส SM นะครับขอดูรหัส SM ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับเดี๋ยวหลังจากท่านดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเจอคลิปแบบนี้ที่ไหนนะครับสามารถสั่งซื้อกับเขาได้ทันทีแต่ก่อนสั่งซื้อขอดูรหัส SM กันสักนิดหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะครับผลิตภัณฑ์ดีเก้าของเรานะครับขายมานานกว่า 5 ปีนะครับมียอดสั่งซื้อจากทั่วประเทศหลายล้านกล่องกันเลยทีเดียวนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ช่วยเหลือผู้ที่เป็นเกาต์ได้นะครับตัดสินใจได้เลยครับอย่ารอช้าอย่าให้เกาต์ทำลายชีวิตเราครับ